ก่อนหน้าตัดสินใจนานไหมกับการที่แบบจะมาร่วมงาน
อ๋อหนูว่าเราพูดเรื่องแบบปัจจุบันกับอนาคตดีกว่า
เออ
ค่ะ
ก็คือว่าวันนี้ก็คือ move on แล้ว
พอแล้วค่ะ
เอออะไรหลายคนจับตามองเรื่องทีวี ทีวีในประเด็นอยู่เนาะอ่ะยังไงคะเรื่องนี้อยากชี้แจงไงบ้าง
หนูอะไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้วก็ทุกอย่างก็อย่างที่ทุกคนทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะ
หลังจากวันที่เราบอกว่าเราโสดเราได้กลับมีการพูดคุยกับเขาหรือว่าไม่ติดต่อกันเลย
ไม่ค่ะไม่ได้คุย
เล่นกัน
อะไรอย่างตอนนี้ยังอยู่
จริงๆยังมีของที่อยู่ในบ้านหลงเหลืออยู่ไหมเบส
ฮะ
ของของเขาในบ้านเรายังมีหลงเหลืออยู่ไหมอ่ะ
ไปถามเขาดีกว่าเขาเป็นคนเก็บหนูไม่ได้อยู่ตอนเขาเก็บค่ะ
ตอนนี้เบสเป็นไงบ้างจิตใจของเบสเอง
อ๋อตอนนี้หนู happy มากค่ะ
ก็คือ
คือกลายเป็นสายแซ่บเซ็กซี่ไปเลย
ก็ ตอนแรกก็คิดว่าจะเจอที่งานนี้นะคะก็คิดว่าร่วมงานได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ติดอะไร
อันนั้นวันนี้ก็คือเราสามารถเจอเขาได้ไหมหรือร่วมงานกับเขาได้ไหม
เจอได้เจอได้
แล้วเขาสามารถร่วมงานกับเราได้ไหมถ้าเราประเมินแล้ว
อันนี้ไม่รู้ค่ะต้องไปถามเขาค่ะ อ๋อแต่ถ้าคุยส่วนตัวไม่ค่ะแต่ถ้าเจอแบบอย่างงานอย่างเงี้ยค่ะเจอได้เจอได้
อะไรที่ทำให้เบส move on ได้
ก็ไม่รู้อ่ะหนูก็มูฟไปแล้วอ่ะ แบบไม่ได้เศร้าอะไร
ลึกๆมันยังเจ็บใจไหมยังเจ็บใจไหม
ไม่ค่ะเราโฟกัสปัจจุบันแล้วก็อนาคตแล้วค่ะดีกว่า
คนอาจจะมองว่าคู่เบสเป็นคู่ที่หวานกันมากๆแบบตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงบ้างมันลดความรู้สึกว่าแบบเสียดายหรือว่ามัน เจ็บยังไงไหมคะกับภาพที่ผ่านมา
ไม่ค่ะหนูว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีตอนนี้ก็แบบกลับไปดูรูปเก่าๆอะไรเงี้ยที่แบบแฟนคลับแชร์กันก็น่ารักดีค่ะ
คือเบสยังสามารถที่จะดูแบบรูปนั้นได้อยู่ใช่ไหมไม่ได้ติด
คือเรา move on แล้วอะเราดูได้หมดอะไรเงี้ยเราสามารถเจอได้เห็นได้อะค่ะไม่ได้อะไร
ไม่งั้นพี่ถามว่าความรักที่ผ่านมามันให้อะไรกับเราบ้าง
แล้ว
ก็ไม่นะก็
ไม่ให้อะไรเลยเหรอลูก
ไม่ หมายถึงว่ามันไม่ได้แบบให้จนเราแบบว่าต้องไปแบบบูลลี่คนใหม่หรือไปกลัวคนใหม่อะไรเงี้ยเรา
อ่ะ
เริ่มใหม่เรียนรู้คนใหม่ดีกว่า
แล้วมันมีบทเรียนอะไรมาที่บอกว่าครั้งหน้าเราจะไม่ให้มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ครั้งนี้
ไม่หรอกค่ะหนูว่าเรียนรู้คนใหม่ดีกว่าคนเก่าก็ส่วนคนเก่า
เออ
อย่างนะตอนนี้คนรอบข้างเหมือนพยายามแบบว่าจะหาคนนู้นคนนี้มาให้อ่ะ
แนะนำ
ได้พูดคุยกันบ้างไหมคะกับคนนั้น
พี่อยากช่วยแนะนำหนู
แต่ว่าหลายคนก็จะมองไปว่าเพราะสเปคเดิมของเราก็คือต้องหล่อขาวตรงนี้มันยังเป็นเหมือนเดิมไหม
ไม่ค่ะจริงๆไม่ได้เป็นคนแบบชอบคนหล่อหรือขาวอะไรแต่ว่าถามว่าหล่อไหมก็แบบดูดีอะไรเงี้ย มันก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะ
เปิดใจเลย
เรา ก็เปิดใจมาตลอดเลยค่ะตั้งแต่
เบสเห็นหลายคนบอกว่าตอนนี้เราจะนิ่งเพราะว่าแบบไปโพสตรงๆอันนี้จริงไหม
ไม่เขาเสียดายเล่น
อ๋อไม่ค่ะหนูแบบอยากไปตั้งนานแล้วอยากไปตั้งแต่ตอนมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ว่างค่ะก็เลยไปไม่ได้ประชดหรืออะไร
แต่ตอนนี้ก็คือไปคนเดียว
ไปกับเพื่อน
อันสุดท้ายแล้วมีคนเข้ามาจีบเราไหมครับ
ไม่บอก
แสดงว่ามี หน้าเรามีพิรุธ
รู้อยู่แล้ว
เออแสดงว่ามีอ่ะพี่พาดหัวถูกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวฟาดหัวเบาๆนะ
แสดงว่ามีเข้ามาจีบแล้ว
ไม่มีหรอกไม่มีค่ะ
หน้าเราเลิกรักนะ เอ๊ะยังไง
ไม่ เราค่อยๆไปค่ะไม่รีบไม่รีบ
แล้วคนที่เข้ามาต้องเป็น